ผมรักโซเชียล เอาละงานงอกอีกแล้ว quest ของคุณ เขาจะชื่ออะไรก็ช่างก็ตามนี้ แต่ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งมันคือเลือดใช่ไหม แล้วข้างบนนี่คืออะไร เอาไปว่าช่างมันดีกว่า และไป quest ก็คือ HD skin ทั้งตัว จับ skin ยัดโมเดล และอัดเป็น add-on ทั้งตัว เอาล่ะ การตั้งค่าของมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมาก มันก็เหมือนกันหมด ชื่อภาพปก skin แล้วก็ ไอ skin ที่เราจะมาอัดโมเดลมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาก ต้องพูดว่าไม่เปลี่ยนแปลงเลย เราก็จับยัดมันเข้าไป เลือกไฟล์ที่เราต้องการเอาเข้าไป หลังจากนั้นเรื่องยากมันก็เกิดขึ้นแล้ว แก้ไขโมเดล ใช่ แต่ละส่วนนะ มันแก้ไขไม่เหมือนกัน บันเทิงเลยทีนี้ การตั้งค่าเหมือนเดิม แต่ไอ การแก้ไขโมเดลมันจะเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย เพราะแต่ละอันมันมีวิธีการแก้ที่แตกต่างและซับซ้อนเป็นอย่างมาก พูดง่ายๆนะ ปรับนู่น ปรับนี่ ปรับองศา blah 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 ถ้าท่านผู้ชมตั้งค่าพร้อมแล้วก็ กดตรงนี้เลย และมาเริ่มบรรเลงเพลงความชิบหาย เอาละเริ่มที่ส่วนแรกก็10 นาทีกว่า คิดดู เอาละขั้นตอนแรกเราจะปรับหน้ากระดาษให้มันเข้ากับ1/2แต่รู้สึกเหมือนเราจะใช้แค่1/1ดังนั้นเขียนตรงนี้ไป64และกด confirm แต่ก็มีเรื่องบันเทิงอีกครับ บางครั้ง skin ที่ท่านผู้ชมใช้ มันเล็กมันใหญ่มันขนาดแม่งไม่เท่ากัน บางคนแขนเล็ก บางคนแขนใหญ่ ใช่ ผมจะให้ดูส่วนข้างหลัง ใช่ครับ สกรีนแม่งหาย ไปเล็กน้อย ดังนั้นแล้วเราจำเป็นต้องปรับขนาด ใช่สร้างความยุ่งยากอีกแล้ว ส่วนขั้นตอนที่2เราก็จับโมเดลพวกเนี้ยแยกกันก่อนนะครับ แยกเป็นชั้นๆ ใช้เครื่องมือนี้ดึงขึ้นไปก่อน ส่วนอันนี้ก็ดึงขวาดึงซ้ายไป ให้มันเห็นข้างใน ให้มันเห็นมุมกว้าง เอาละ โอเค ต่อไปขั้นตอนที่3เนื่องจากว่าขนาดที่เราใช้เนี่ยมันตายตัว ดังนั้นแล้ว เราต้องปรับให้มันเป็นแมนนวลให้เราปรับเองได้ ซึ่งคราวนี้แหละครับบันเทิง เราต้องนั่งปรับขนาดเองโดยแบบอัตโนมือ ดังนั้นแล้ว ตำแหน่งจึงสำคัญมากๆ ดังนั้นแล้วตั้งใจฟังเพราะมันจะเร็ว เอาล่ะ เราจะแก้ไขแขนซ้ายก่อน วิธีการคือกดตัวนี้ พอมาถึงหน้านี้ปุ๊บ เราต้องปรับขนาดตรงนี้ให้อยู่ที่ 3.5 ทั้งหมด โดยแถวล่างใน4แถวเนี่ย หลังจากปรับขนาดแล้วก็จับมันเข้าที่ที่มันควรอยู่ ส่วนข้างบนเนี่ยเราจะปรับให้อยู่ที่ -3 หลังจากจัดมันเข้ารูปแล้วก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ โอ้ไอตรงนี้ผิดพลาดเล็กน้อย จัดให้เข้ารูปเรียบร้อย ต่อไปก็กดตรงนี้ หลังจากนั้นก็กดเข้าไปที่โมเดลนั้น ที่เราต้องการจะแก้ไข กดไปหนึ่งติ๊ก แล้วก็ กดที่เดิม แล้วก็แก้ไขอีกรอบ ส่วนตำแหน่งของนางจะอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ โอเค เคลื่อนย้ายก่อน หลังจากเคลื่อนย้ายมาแล้วไอ้ตรงนี้นะครับ ขนาดของมันจะ เปลี่ยนแปลงเล็กน้อย จากตอนแรกมันเป็น 3.5 ใช่ไหมมันเป็นลบ 3.5 ส่วนข้างบนจะเปลี่ยนแปลงเช่นกัน เหมือนสลับขั้ว ส่วนด้านล่างนี่ก็ปรับไปครับลบ 3.5 หลังจากปรับเสร็จแล้วด้านบนก็จะเป็นปรับเป็น 3 ธรรมดาแล้วก็จัดเข้าที่ โอเค ตอนนี้มันก็ครอบหมดแล้ว ครอบทุก layer ที่เราคิดว่ามันคือแขน โอเค คิดว่ามันคือแขนไว้ หลังจากนั้นเราก็เริ่มไปเปลี่ยนส่วนอื่นได้เลยครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปก็กดตรงนี้ แล้วก็ทำเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนแค่ส่วนอื่น แค่นั้น ต่อไป โอเค รู้สึกเหมือน ไม่สิ ส่วนอกชั้นในมันจะไม่ได้รับความเสียหาย งั้นเราข้ามไปช่วงอกชั้นนอก กดไปที่ส่วนอกชั้นนอกแล้วก็เลื่อนตรงนี้ แล้วก็ ไม่ต้องปรับมันนะครับ เลื่อน ไปหาที่ตำแหน่งของมันได้เลย อันนี้ตายตัว โอเค จัดเรียง layer เรียบร้อย ทุกส่วนเป๊ะ ก็หวังว่านะ แล้วก็เปลี่ยนไปส่วนอื่นเลยครับ ต่อไป skin ส่วนชั้นนอก ซ้ายหรือขวาดี ซ้ายแล้วกัน ส่วน skin แขนชั้นนอกมันก็จะอยู่ตรงนี้ครับ เราก็ลากไปเลย ลากไปสวบเลย สำหรับผมมันไม่มี layer ที่ซับซ้อนจนทำให้เละ มันจึงไม่ต้องปรับขนาด แต่ถ้ามันจำเป็นต้องปรับขนาด ตาม step เดิมครับ 3.5 กับ 3 โอเค สำหรับบางคนเขาไม่มีแบบ layer ข้างนอกไง มันจึงจำเป็นต้องปรับ ดังนั้นแล้ว ผลกระทบแต่ละคนไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าจำเป็นต้องปรับไหม ปรับขนาดให้เป็น 3.5 ไหม หรือว่า 4 ไหม แต่สำหรับผมเนี่ยสีมันไม่มีผลกระทบเพราะว่า layer ผมมันไม่ได้ระบายเต็ม มันหายแค่บางส่วนแต่ส่วนนั้นที่หาย ไม่ได้เป็นผลกระทบกับผม โอเค แต่สำหรับคนที่มัน layer หายอ่ะ ก็ปรับได้เลยครับ 3.5 ข้างบนก็ -3 โอเคส่วนต่อไปเราก็กดตรงนี้ แล้วก็ กดตรงนี้ ตรง layer ของมันที่เราคิดว่าจะเปลี่ยน หลังจากนั้น ก็กดตรงนี้ พอมันถึงหน้านี้แล้วเราก็จะเลื่อนมันลงมาครับ เลื่อนมันทั้งหมด layer ของมันจะอยู่ขวาล่างครับ ส่วนขนาดก็ตามที่ผมบอก ถ้ามันมีปัญหาก็ 3.5 ลบ 3.5 ลบ 3 หรือไม่ก็ 3 ตามนั้น ตามที่เห็นสมควรนะ แต่ที่รู้ลากมันไปที่ตำแหน่งที่มันควรอยู่ก่อน ถ้าหน้ามันนำด้วยลบ ก็ติดลบไปแต่ถ้าหน้ามันนำด้วยบวก ก็บวกไป ตามนั้น ถ้าจัดเรียงเสร็จแล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็ใช้เครื่องมือของเรานะครับตรงนี้ ปรับขนาดของโมเดลของเรานะครับ โดยวิธีการก็คือ ให้ใช้เครื่องมือ ตรงนี้ปรับขนาดของมันครับ ส่วนขนาดมันจะอยู่ตรงนี้ครับ บน ขนาดเนี่ย ของตัวนะผมขอแนะนำนะ มาตรฐานให้มันเป๊ะแบบศูนย์เลยคือศูนย์ ศูนย์คือมันพอดีทุกอย่างแล้ว แต่ขนาดสกรีนแล้วนี่มันประมาณ 0.5 มั้ง แต่ขอแนะนำนะครับค่าตั้งต้นให้ศูนย์ สกรีนภายในเนี่ย ให้ศูนย์หมดเลย ส่วนสกรีนภายนอกเนี่ย ประมาณ 0.2 0.3 แล้วแต่เห็นความสมควรของท่านผู้ชม ผมตัดสินใจเองไม่ได้ครับเพราะว่า โมเดลแต่ละคนแม่งต้องการความลึกตื้นที่แม่งแตกต่างกัน มันตายตัวไม่ได้ มันไม่ตายตัว ดังนั้นแล้วท่านผู้ชมต้องตัดสินใจเอาเองครับว่าจะปรับขนาดยังไงนู่นนี่นั่นแต่ให้รู้อ่ะผมปรับ สกรีนภายในจะอยู่ที่0สกรีนภายนอกอยู่ที่ 0.2 หลังจากนั้นถ้าเสร็จทุกอย่างแล้ว เราใช้เครื่องมือนี้ครับ ลากมันกลับเข้าที่เดิมครับ โอเค ก็กัดฟันสู้ จบกันไปได้ ก็ได้ละ สกินส่วนอก ต่อไปเหลือก็หัวกับขา เสร็จงานยากแล้วกู ต่อไปก็สบายแล้ว หลังจากนั้นก็ กดบันทึกมุมขวาบนครับ ผมไม่เพิ่มลูกศรให้นะ ขี้เกียจแล้ว ต่อไปก็สกินขาครับ ใช่ ขี้เกียจ โอเค กดตรงนี้ครับ แล้วก็ลากมันออกมา โดยใช้เครื่องมือที่เราน่าจะคุ้นเคย น่าจะซึมซับมาบ้าง จากที่ผมสอนไปเมื่อกี้น่าจะซึมซับกันมาบ้างมั้งนะ หลังจากนั้น ปรับการรองรับหน้ากระดาษ ให้ปรับขนาดตรงนี้เป็น 64 ครับ โอเค หลังจากนั้น มันก็อยู่สภาพประมาณนี้ เราก็จะเลื่อนไอ้แถบตรงนี้ มาอยู่ที่ตรงนี้ ให้มันตรงเป๊ะนะครับ อย่าให้มันเลย ไม่งั้นได้มี layer แบบ งอกขึ้นมาใหม่หรือไม่ก็หายไป ไม่รู้สิ โอเค แล้วก็ได้หนึ่ง ส่วนอีกหนึ่งก็เหมือนเดิมครับ แล้วก็ลากลงไป ตรงข้างล่างขวา เฮ้ย ล่างซ้าย ตรงนี้ โอเค แล้วก็ เราก็จะมาปรับขนาดกันนะครับ ขนาดที่ผมแนะนำนะ 0 เหมือนเดิม ส่วน skin ภายนอกนี่ก็ 0.2 0.1 แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยครับ มันไม่เหมือนกัน แต่ละคนต้องการความลึกตื้นที่แตกต่างกัน แต่ถ้าด้านหน้ามันเป็นลบก็ปล่อยให้มันลบต่อไปนะ อย่าไปเปลี่ยนค่าของมัน -1ก็ -1 -2ก็ -2 อย่าให้เครื่องหมายลบหายเด็ดขาด หลังจากที่ปรับขนาดเสร็จแล้วเราก็จะใช้เครื่องมือนี้นะครับ ดึงมันเข้ามา ก็ ดึงมันเข้ามาครับ และใช่ สวยงาม เสร็จละ ก็ ไม่สิ ท่านผู้ชมสังเกตอะไรไหมครับ ใช่ครับ ขาข้างขวามัน layer มันทับกับขาข้างซ้าย ต้องพูดว่าตัวเลือก layer ดังนั้นเราจะแก้ ฝั่งขวาครับ วิธีการแก้ก็แค่กดไปที่ขวา แล้วก็ ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนลงมา อันนี้ครับ ข้างล่าง โอเค หลังจากนั้นเราก็กดตรงนี้ เครื่องมือตรงนี้ครับ แล้วก็ลากมันกลับเข้ามา perfect ก็นี่แหละครับ แค่นี้ต่อไปก็ส่วนหัว อาจจะฟังดูแปลกๆนะครับ เสียงผม เพราะผมอัดตอนเที่ยงคืน30ไม่ไหวแล้วนอนดีกว่า เอาละส่วนหัว สภาพมันก็ออกจะบูบี้หน่อย แต่ก็โอเค โอเค ใช้ได้ กดไปที่ตรงนี้ครับ ขั้นตอนแรกก็คือการเปลี่ยนหน้ากระดาษให้มันรองรับนะครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น 64 ถ้าปรับแล้วก็กด confirm ครับ แล้วก็ กดตรงนี้ กลับไปที่หน้าแรก แล้วก็กดหัวข้อตรงนี้ โอเค ต่อไปเราก็จะ ลากโมเดลออกมาเพื่อให้มันปรับขนาดได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยใช้เครื่องมือนี้ หลังจากลากนางออกมาได้แล้วเราก็จะมาปรับขนาดโมเดลกัน โดยใช้เครื่องมือนี้ครับ แล้วก็กดข้างบน ส่วนตรงนี้จะเป็น สกินภายนอกก็ 0.4 ครับ ส่วนสกินภายในก็ประมาณ 0.3 หรือท่านผู้ชมจะปรับอะไรยังไงก็ได้ แล้วก็ใช้เครื่องมือนั้นลากกลับเข้ามา แค่นี้นะครับ เสร็จงาน สวยงาม แค่นี้แหละ ส่วนขนาดเนี่ยมันไม่ตายตัวครับ คุณจะปรับเท่าไหร่ก็ได้ ตามความพึงพอใจและลึกตื้น ของสกินที่คุณพึงพอใจ ซึ่ง มันไม่ตายตัว คุณต้องไปปรับใช้เอาเอง
Somebody somebody
I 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 สุดยอดเลยนะ
ฮะ ไม่ได้ถามสักหน่อยอ่ะ
ฉันยังวนเวียนในภวังค์ของความรักที่ฉันนั้นอยากจะให้กับเธอแต่ baby ฉันคงจะไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ชิดใกล้เธอ ก็คงเป็นเพราะเธอชอบตีฉันชอบเตะฉันและแกล้งฉันเรื่อยมา และฉันหวังว่าเธอก็แค่ซึนแต่ฉันก็รู้เรายังคงเคียงข้าง
โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับการทำไอ้ สกิน HD ทั้งตัว ไม่ใช่ว่า HD หรอก แค่512 พิกเซล ส่วนที่ทำก็จะมีอยู่ 3 ส่วนเพื่อให้มัน HD ก็ ใช่ครับ หมวก เกราะ แล้วก็ไอ้ รองเท้า ส่วนกางเกงนี่ผมไม่ทำ เพราะว่า มัน full option อยู่แล้ว แต่รู้สึกเหมือนข้อเสียใน อันนี้จะมีอยู่หนึ่งอย่างนะครับ การทำสกิน HD ทั้งตัว โมเดลหลักของเราอ่ะ มันจะล่องหนใช่ไหม แต่ ถ้าเราจะใส่หน้าอกอ่ะ มันใส่ไม่ได้ นี่แหละปัญหาระดับชาติ และก็อย่าสนใจสิ่งที่ผมกระทำ